สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง ทุกท่านทุกคนนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ผู้ชอบในแนวทางนะครับในตัวเลขนะครับมื้อนี้พ่อเฮงกะมีแนวทางของ เอฟ ซี ลพบุรีนะครับ มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับเนาะก็จากหลายคลิปนะครับหลายอาจารย์ หลายสำนักที่เพิ่นให้แนวทางมาก็มีเข้ามีหลุดมาตลอดนะครับ ซึ่งพ่อเฮงก็ได้นำมาอัปโหลดนะครับเผยแพร่ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ คัดเอาแต่ที่ว่าอาจารย์ที่เด็ดๆนะครับ อาจารย์ที่เข้าบ่อยๆ แล้วก็เข้าหนักๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แต่สำหรับมื้อนี้นะครับพ่อเฮงก็อยากนำเอาแนวทางของ เอฟ ซี ลพบุรีนะครับ ของงวดวันที่สิบเอ่อวันที่หนึ่งนะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอามานำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ที่พ่อเฮงอยากเอามานำเสนอนะครับ เพราะว่านะครับ เอฟ ซี ลพบุรีเพิ่นให้แนวทางมานี่เพิ่นให้บนอย่างเดียวนะครับ ให้บนอย่างเดียว แต่เพิ่นสิให้มาอยู่สิบคู่นะครับสิบคู่นี่พี่น้อง เอฟ ซี อาจสิว่าโอ้คือหลายแท้นะครับหลายก็เป็นบนอย่างเดียวนะครับก็บ่ถือว่าหลายแม่นให้บนล่างห้าคู่มันก็เท่ากับสิบคู่แม่นบ่ครับ และที่สำคัญนะครับ เอฟ ซี ลพบุรีเพิ่นบอกว่าบ่ต้องกลับของเพิ่นเข้ามาแล้วแปดงวดนะครับเข้ามาแล้วแปดงวดบ่ต้องกลับ เดี๋ยวพ่อเฮงสิขึ้นให้เบิ่งนะครับพ่อเฮงสิขึ้นแนวทางให้เบิ่งแล้วก็มีข้อเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง เอฟ ซี ลพบุรีนะครับ กับของอาจารย์วังดีนะครับ ซึ่งก็มีอยู่สองเจ้านี่แหละนะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมาคล้ายๆกันนะครับสำหรับบนเพิ่นให้มาคล้ายกัน ซึ่งที่คล้ายกันนะครับก็สิมีหลายโตคือกัน อ่ะผมผมสิให้เบิ่งของ เอฟ ซี ลพบุรีก่อนนะครับ เอฟ ซี ลพบุรีนะครับเพิ่นให้มาก็สิมีตัวนี้นะครับ มีหนึ่งสองมีสามศูนย์มีห้าแปดมีเจ็ดหก มีเก้าสี่มีหนึ่งศูนย์มีสามแปดมีห้าหก มีเจ็ดสี่มีเก้าสองโดยเน้นที่สามแปดนะครับบนอย่างเดียวนะครับนี่เพิ่นให้มาแบบนี้ บนอย่างเดียว มาที่นี่ ที่ผมว่าคล้ายๆกันนะครับ ก็สิมีของ อาจารย์วังดีนะครับนี่บนอย่าง อย่างเดียวคือกันนะครับชุดบนนะครับ อาจารย์วังดีเพิ่นให้เก้าสองแปด นะครับ เก้าสองแปดนี่คันเราตัดออก เก้าสองก็สิตรงกับของ เอฟ ซี ลพบุรีนะครับ แล้วก็หนึ่งสอง ก็สิตรงกับของ เอฟ ซี ลพบุรี นะครับ แต่ เพิ่นบ่ตัดเก้าสองนะครับเพิ่นตัดสองแปด นะครับ ซึ่งสองแปดของอาจารย์วังดีนี่สิมาใกล้เคียงกันนะครับกับสามแปดของ เอฟ ซี ลพบุรี นะครับ ผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่า ของ เอฟ ซี ลพบุรีนี่นะครับ มีส่วนไปค่ายกับของอาจารย์ดังๆหลายอาจารย์ บ่ต่ำกว่า สองสาม อาจารย์ แต่ละอาจารย์ก็สิมาชนกันอยู่ประมาณ สองสาม คู่นะครับ โดยเฉพาะตัวที่เพิ่นเน้นกับตัวที่บ่เน้นนี่ คือหนึ่งสองกับเก้าสอง ของอาจารย์วังดีเพิ่นให้เน้นนะครับแต่เพิ่นแต่ของ เอฟ ซี ลพบุรีบ่ให้เน้น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ให้กลับนะครับ ส่วนสามแปดนี่บ่ตรงกันนะครับ ของอาจารย์วังดีสิเป็นสอง สองแปด นะครับ สองแปดนี่คือตัวที่เพิ่นเน้นนะครับ นี่เห็นบ่ครับสองแปดนี่คือตัวที่เพิ่นเน้น ผู้หนึ่งเน้นสองแปดผู้หนึ่งเน้นเน้นสามแปดนะครับแต่เก้าสองกับหนึ่งสองนี่บ่เน้น ของอาจารย์วังดีนี่สิเป็นเก้าสองแปด นะครับ ของ เอฟ ซี ลพบุรีสิเป็นเก้าสอง กับสามแปด ผมเห็นว่า สองอาจารย์นี่ก็มีส่วนใกล้เคียงกัน ผมเห็นเลยจับเอาของ เอฟ ซี ลพบุรีนี่นะครับ มาเป็นหลักเบิง คันโตที่เพิ่นเน้นนะครับ ของ เอฟ ซี ลพบุรีนี่ตัวที่เพิ่นเน้นไว้ ผมว่าน่าสนใจหลายนะครับน่าสนใจหลายเพราะเพิ่นบ่ให้กลับ เพิ่นให้มาตรงๆเลย นะครับ โดยเฉพาะตัวเน้นผู้หนึ่งเน้นสองแปดผู้หนึ่งเน้นสามแปด แต่มันก็ลงแปดด้วยกันนะครับส่วนเก้าสอง ผัดบ่เน้นจะคน นะครับ หรือแม่นว่างวดนี้มันจะติดแปดบ่ พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่งไปกับวิเคราะห์ไปนำกันนะครับเด้อแต่ว่าพอเฮง โชว์ตัวเลขบ่ได้ตลอดนะครับ เบิ่งเป็นช่วงๆไป ก็เป็นที่ฮือฮาอีกนะครับ เพราะสามแปดนี่มันไปตรงนะครับของ เอฟ ซี ลพบุรีไปตรงกับของอาจารย์ดาวพระเสาร์คือ หนึ่งสามแปด นะครับ เป็นตัวเลขสามตัวหนึ่งสามแปด มันก็เลยเป็นแนวทางที่มันพัวพันกันอยู่ นะครับพัวพันกันอยู่ คันเพิ่นว่าบนนะครับต่างคนต่างให้บนแต่ว่าให้ติดแปดคือกัน นะครับ ให้ติดแปดคือกัน ผมเลยว่าเออมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่ว่าน้ำหนักหลายตัวที่ เอฟ ซี ลพบุรีนี่เพิ่นเน้นไว้นะครับ ก็คือสามแปดตัวนี้ บนอย่างเดียวบ่ต้องกลับนะครับ ผมเองคิดว่าจะลองเบิ่งอยู่ คือบ่ต้องกลับบ่ให้กลับ เป็นแนวทางนะครับ ของ เอฟ ซี ลพบุรี เพิ่นให้ งวดนี้เป็นงวดแรกแต่ ข้อมูลของเพิ่นเพิ่นว่าแปดงวดมานี่บ่ทันได้หลุด คัน ไปตรงๆนะครับบนอย่างเดียวบ่ต้องกลับนี่มันก็มีแค่สิบคู่นะครับ ผมว่าน่าลงทุนนะครับ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับพี่น้องก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อครับเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้าหากพี่น้องสนใจ นะครับสนใจก็ลอง แคปหน้าจอเอาไว้หรือจดเอาไว้ เอาไว้เป็นสถิติเบื้องก้อนก็ได้นะครับในงวดนี้ ว่าเพิ่นสิมาบ่นะครับคันญาติเสียโอกาสก็จักหาจักสิบก็ได้ นะครับ ผมเบิ่งแล้วเข้าตาหลายคู่นะครับเป็นตัวเลขที่น่าจะมาได้ เพราะเฮงถึงออกมานำเสนอทางช่องข่าวไทบ้าน ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมกันนะครับ ลองพิจารณาเบิ่งได้ครับเด้อพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงให้สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆนะครับเด้อ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ